เฮ้ยนิวใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ย
เอ้า
อะไร
เอ้า
นี่
เฮ้ยคุณไปทำอะไรมาเนี่ย
อะไรกัน
ทำอะไรมาเนี่ย
คุณหายไปไหนมา
ใจเย็นเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนเลย ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า NICKYPIMP ตอนนี้ทำอะไรอยู่ และทำอะไรนะครับ ติดตามได้ทางช่อง Variety Hit ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 25 นาทีนะครับ
อืม
เริ่มออกอากาศวันที่ 22 กันยายนนี้นะ กับรายการ NICKYPIMP 9 นิ้วคลาสสิกบอกได้เลยว่าเรื่องเซ็กเทพรับประกันความเสียวครับผมครับ เจอกันครับ
เชื่อดิไปรักษาตัวมา
เอ้ยเดี๋ยวบอกให้พร้อมกัน
เขาบอกว่ามีของดี
เฮ้ยช่วงไปวัดมาด้วย
มีของดี โอ้ยวัดขนาดเลยแหละกูจะบอกให้จัดให้ทีเดียว
ที่ไหนมาเนี่ยถามจริง
บอกจริงๆนะ
เจอกันนะครับ
บอกจริงๆนะ
ครับ
นี่เขาอยากรู้กันหลายคน
นี่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ เราโดนอนุญาตให้ออกมาสู่สายตาประชาชนแล้ว
ใช่เหรอ
ของเด็ดแน่นอนเซ็กเทพกับ NICKYPIMP เจอกันทางช่อง Hit Square นะครับออกอากาศวันที่
ครับผม
29 กันยายนนี้นะครับ เวลา 23:30 น.
ครับ
ถึง 23:55 น.ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์รับประกันมีแต่เรื่องเด็ดๆกับ NICKYPIMP 9 นิ้วคลาสสิกเจอกันครับ
แล้วเรื่องอะไรคุณ
เดี๋ยวค่อยไปดูเองแล้วกัน
ชัวร์นะผมเจอพี่แน่นอน
คุณก็รู้ว่าผมเจ็บทุกครั้งอ่ะ
อำเนี่ย
เจ็บนะโดนเจอกันครับ
อืม อย่าอำนะ
ครับ NICKYPIMP
อำมะเนี่ย
เอ้ยโดนจริงๆโดนเดี๋ยวดูแล้วกัน
ชัวร์
อำมะ
ไม่รู้อย่างเพื่อน
นี่ใครอ่ะ
ใคร
ใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เอ้า
เอ้า
นี่เลยไม่ต้องนินทาเลยนะ ให้ทุกคนนะครับติดตามช่อง OK TV นะครับ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 25 นาทีนะครับ เริ่มออกอากาศวันที่ 22 กันยานี้ ใครอยากพบกับ NICKYPIMP ตัวเป็นๆติดตามชมได้ในรายการ NICKYPIMP 9 นิ้วคลาสสิกเชี่ยแล้วเจอกันครับ บอกเลยเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยนิวเชื่อดิแม่งไปรักษาตัว
เดี๋ยวไปดูในรายการเองนะเดี๋ยวก็รู้
เขาบอกมีของดีนะ
เชื่อติดหู
เชื่อเลยโดน อย่าลืมนะครับ
Swag on, you show you how it is. <laughs>